อ่า นี่นะครับ ตอนนี้เขาอยู่ในงานงานอย่างก็ครับ
อ่างานลำไย
งานลำไยที่ลำพูน
เทศกาลลำไยลำพูนประจำปี
โอ้นี่ครับแต่ว่าที่เขามาจัดบูธนี่เขาก็มาจัดเกี่ยวกับบูธข้าวโพด
เป็นเป็นบริษัทในจังหวัดเขาเชิญมาร่วม
อืมครับ มารวมกับจังหวัด แต่ว่าไอ้ผลผลิตที่ได้มาเขาได้มาจาก
อ่าน้ำขุ่น
น้ำขุน
น้ำขุ่นแล้วก็เจ็ดศูนย์เก้าเอามาจากบ้านยางยางกลาง
ยางกลางอำเภอน้ำยืน
อำเภอน้ำยืน
นะครับ ตัวนี้นี่ผลผลิตนี่เอามาจากอุบล
ใช่เอามาจากอุบล
ของเราเลยนะครับ โอ้ตัวนี้ไงที่เราอยากจะได้ไอ้ตัวนี้โมเดล ที่มันเป็นตัวใหญ่ ใช่ไหมครับ โอ้โห ตัวนี้มันมันมันมีคือส่งส่งแอฟริกาใช่ไหม ยี่สิบกิโล ครับ ตัวนี้เป็นพันธุ์ที่ส่งแอฟริกานะครับ เป็น สูตรยี่สิบกิโลนะครับ โอเค งั้นก็แสดงว่ามั่นใจนะครับ ถ้าเกิดว่าพี่น้องที่ใช้ข้าวโพด จี ที เนี่ย มั่นใจได้ของเราดังไกลถึง
ศรีลังกาแอฟริกา
ศรีลังกา แอฟริกา และที่สำคัญเมล็ดพันธุ์ที่มาจัดวันนี้นะครับ ก็ได้มาจากอำเภอน้ำยืนกับอำเภอน้ำขุ่นนะครับ
ฝั่ง ฝั่งจะมาจากอำเภอน้ำขุ่นแล้วก็มาจากบ้านยางกลางอำเภอน้ำยืน
อืม อืม ครับ ตัวนี้
เสียดายตัวแปดสองสองไม่ทันไม่รู้จะจาก <laughs> เลยไม่ได้เอามาโชว์
อ่า ตัวนี้สุดยอดเลยนะครับ จากถิ่นบ้านเรานั่นเองนะครับ